ในช่วงปี 1988 ถึง 1989 ที่เมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่น บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่ทำให้ผู้คนโดยเฉพาะพ่อแม่ของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ต้องอยู่ในภาวะตื่นตัวสูงสุดตำรวจในขณะนั้นแนะนำให้พ่อแม่จับตาดูเด็กๆของพวกเขาให้ดีอย่าปล่อยให้คลาดสายตาแม้แต่เสี้ยววินาที เพราะในช่วงเวลานั้นมีชายแปลกหน้าที่น่าสะพรึงกลัวกำลังเดินเตร็ดเตร่ไปมา ทุกคนคงได้อ่านชื่อวิดีโอนี้แล้ว ฉันเลยไม่อยากยืดเยื้อในส่วนเกริ่นนำนี้มากเกินไปวันนี้เราจะมาพูดถึงฆาตกรชื่อกระฉ่อนคนหนึ่งที่มีเหยื่อมากมาย แต่เราจะเจาะลึกเรื่องราวของเขาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ มาทำความรู้จักกับคดีนี้กันให้มากขึ้นคดีที่วงเวียนอยู่กับฆาตกรโอคุแห่งญี่ปุ่น ซึโตมุ มิยาซากิ เกิดเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 1962 ที่โตเกียวญี่ปุ่น เขาเกิดก่อนกำหนดเนื่องจากภาวะแทรกซ้อนบางอย่าง ซึ่งหมายความว่าเขาเป็นทารกที่คลอดก่อนกำหนด แต่ถึงอย่างนั้นครอบครัวของเขาก็ดีใจมาก ที่มีลูกชายเกิดมามิยาซากิมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยพ่อของเขาเป็นเจ้าของธุรกิจหนังสือพิมพ์ ซึ่งทำให้ครอบครัวมีอิทธิพลในชุมชนส่วนแม่ของเขาเป็นแม่บ้านด้วยความที่พ่อมีธุรกิจใหญ่โตครอบครัว จึงรู้สึกยินดีที่มีลูกชาย ซึ่งหวังว่าเมื่อโตขึ้นจะสานต่อธุรกิจของครอบครัวได้ เพราะมิยาซากิเป็นลูกชายคนเดียวในบ้าน แต่ตั้งแต่เด็กมิยาซากิไม่เคยได้รับความรักหรือความเอาใจใส่จากพ่อแม่ตามที่เด็กคนหนึ่งควรจะได้รับพ่อของเขามัวแต่หมกมุ่นกับการขยายธุรกิจตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนแม่ก็ไม่เคยให้ความสนใจเขามากนัก การขาดความเอาใจใส่จากพ่อแม่ทำให้เขากลายเป็นคนขาดความมั่นใจ และมีความไม่มั่นคงในจิตใจสิ่งที่ทำให้เรื่องแย่ลงไปอีกคือมิยาซากิมีความพิการที่มือข้อมือของเขาติดกับแขนทำให้เขาไม่สามารถข้อมือขึ้นได้ความพิการนี้ทำให้เขาไม่มีเพื่อนในโรงเรียนเขามักถูกกลั่นแกล้งเมื่อเด็กๆในโรงเรียนเล่นสนุกกันเขาจะนั่งเงียบๆอยู่ มุมห้องอ่านมังงะอย่างเดียวหรือเมื่อเด็กๆทานข้าวเที่ยงและหัวเราะกันเขาก็ยังคงนั่งอ่านมังงะอยู่ในมุมของตัวเองหมกมุ่นอยู่ในโลกส่วนตัว ไม่ใช่ว่ามิยาซากิเขาอยากมีเพื่อนอยากพูดคุยกับคนอื่นเกี่ยวกับความสนใจของเขา แต่ทุกครั้งที่คนเห็นเขาพวกเขาจะหลบเลี่ยงไม่แม้แต่จะทักทายในโรงเรียนมิยาซากิรักการอ่านหนังสือไม่ใช่แค่หนังสือเรียนแต่รวมถึงมังงะอย่างดราก้อนบอลแซดและหนังสือการ์ตูน ซึ่งกลายเป็นที่พักใจของเขาเขาทำให้มังงะกลายเป็นโลกทั้งใบของเขาการหมกมุ่นกับหนังสือทำให้เขายิ่งโดดเดี่ยวทั้งในโรงเรียนและที่บ้านไม่มีใครที่เขาจะแบ่งปันความรู้สึกได้ยกเว้นปู่ของเขา โดยปกติแล้วเมื่อมิยาซากิพยายามพูดถึงความรู้สึกกับพ่อแม่พวกเขาจะบอกให้เขาเงียบหรือไม่สนใจ โดยคิดว่าเรื่องเหล่านี้ไม่สำคัญและให้โฟกัสแค่เรื่องการเรียนเท่านั้น พวกเขาไม่สนใจความสุขส่วนตัวของลูกชาย เลยนอกจากนี้มิยาซากิยังมีพี่สาวหรือน้องสาวที่ไม่ค่อยพูดคุยกับเขา เพราะความพิการที่มือของเขามีเพียงปู่เท่านั้นที่เป็นคนเดียวในครอบครัวที่ใส่ใจชีวิตของเขาสนใจว่าเขารู้สึกอย่างไร และสนใจความสุขหรือความทุกข์ของเขาแต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อปู่ของเขาเสียชีวิตในปี 1988 หลังจากการตายของปู่มิยาซากิใช้เวลาทั้งวันดูอนิเมะและอ่านมังงะกับหนังสือการ์ตูนชั้นวางในห้องนอนของเขาเต็มไปด้วยอนิเมะและการ์ตูนเขากลายเป็นคนหมกมุ่นอย่างแท้จริง ซึ่งส่งผลกระทบต่อการเรียนของเขาจากที่เคยอยู่ในอันดับท็อป 10 ของชั้นเรียนตอนนี้เขาหล่นมาอยู่อันดับ 40 จาก 56 คน ความฝันเดียวของมิยาซากิมาตั้งแต่เด็กคือการเป็นครูเขาจึงจริงจังกับการเรียนมาก เพื่อหวังว่าจะได้เข้าเรียนในวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในโตเกียวความฝันนี้ไม่ใช่แค่เป้าหมาย แต่เหมือนเป็นสถานการณ์ที่ต้องทำสำเร็จให้ได้ เพราะมีเพียงไม่กี่สิ่งที่ทำให้เขามีความสุขเช่นปู่ของเขามังงะ และความฝันที่จะเป็นครู แต่เมื่อความหมกมุ่นในมังงะเพิ่มขึ้นผลการเรียนของเขาก็แย่ลงเขาจึงตัดสินใจเปลี่ยนแผนชีวิตอย่างสิ้นเชิง เขาเข้าเรียนในวิทยาลัยท้องถิ่นและเรียนหลักสูตรช่างเทคนิคการถ่ายภาพ ซึ่งเป็นครั้งที่สองที่เขาต้องละทิ้งความสุขของตัวเองครั้งแรกคือตอนที่ปู่ของเขาเสียชีวิต ในวิทยาลัยมิยาซากิก็ยังไม่มีเพื่อนเหมือนตอนอยู่โรงเรียนเขาไม่เก่งในการเข้าสังคมไม่ว่าจะกับผู้ชายหรือผู้หญิง และเขาไม่ชอบหลักสูตรการถ่ายภาพมากนักสิ่งเดียวที่ทำให้เขาสนใจคือการถ่ายภาพ เพราะมันช่วยให้เขานึกถึงวันวานที่ดีได้เขาพกกล้องติดตัวไปทุกที่อาจลืมกระเป๋าสตางค์ได้ แต่ไม่เคยลืมกล้องเขาถ่ายภาพทุกมุมของวิทยาลัยโดยเฉพาะที่สนามเทนนิส ซึ่งเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ที่นั่น ฟังดูเหมือนไม่มีอะไรแต่เจตนาของมิยาซากิที่ไปสนามเทนนิสนั้นน่าสะพรึงกลัวเขาไม่ได้สนใจเทนนิสเลยเขาไปที่นั่นเพื่อถ่ายภาพนักกีฬาหญิงโดยเฉพาะภาพซูมเข้าไปเพื่อความพึงพอใจส่วนตัวของเขา ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจและน่าสะอิดสะเอียน มิยาซากิมีความไม่มั่นใจในร่างกายของตัวเอง และเพราะเขาไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับผู้หญิงเขาจึงหันไปดูภาพยนตร์ลามกเพื่อสนองความต้องการ ซึ่งกลายเป็นสิ่งเสพติดสำหรับเขาในคอลเลกชันวิดีโอเทปของเขานอกจากอนิเมะแล้วยังมีวิดีโอลามกจำนวนมากบางส่วนเป็นอนิเมะลามกทั่วไป แต่บางส่วนมีความรุนแรงเขาหมกมุ่นกับสิ่งเหล่านี้มากจนที่เก็บในห้องของเขาแทบไม่พอ สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือเขาเริ่มแอบดูน้องสาวของตัวเองขณะอาบน้ำและทำเช่นนี้ต่อเนื่องหลายวันจนวันหนึ่งน้องสาวคนโตจับได้เมื่อน้องสาวและแม่เผชิญหน้ากับเขามิยาซากิกลับโจมตี พวกเธอทั้งสองรู้สึกขยะแขยงและไม่เข้าใจว่าทำไมพฤติกรรมของเขาถึงเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน หลังจากเหตุการณ์นั้นมิยาซากิไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปกลางวันเขาเป็นผู้ช่วยช่างพิมพ์แต่เมื่อมีเวลาว่างหรือตอนกลางคืนเขาจะดูวิดีโอลามกอย่างต่อเนื่องและจำนวนวิดีโอก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเขายังเริ่มดูวิดีโอที่มีเด็กเกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นหายนะที่รอเกิดขึ้นการบริโภควิดีโอจำนวนมากบวกกับความโดดเดี่ยวและการไม่มีเพื่อนหรือกลุ่มสังคมเป็นสูตรสำเร็จของหายนะ ที่ทั้งพ่อแม่และตำรวจในญี่ปุ่นไม่เคยพร้อมรับมือ วันที่ 22 สิงหาคม 1988 มาริโคโนเด็กหญิงวัย 4 ขวบกำลังเดินไปเล่นที่บ้านเพื่อนซึ่งอยู่ใกล้ๆขณะนั้นรถนิสสันคันหนึ่งจอดลงข้างๆเธอ ชายในรถเสนอช็อกโกแลตให้และชวนเธอขึ้นรถมาริในวัย 4 ขวบเป็นเด็กที่ไร้เดียงสาไม่รู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดีเธอจึงขึ้นรถด้วยความดีใจที่ได้ช็อกโกแลตชายคนนั้นพูดกับเธออย่างอ่อนหวานและขับรถไปยังพื้นที่ป่าที่อยู่ใต้สะพานเขาคุยกับมาริและให้ช็อกโกแลตเธอต่ออีก 30 นาทีก่อนที่เขาจะใช้มือทั้งสองบีบคอเธอจนแน่ใจว่าเธอเสียชีวิตแล้ว ที่นั่งที่เมื่อครู่ยังมีเด็กน้อยหัวเราะอย่างมีความสุขตอนนี้กลายเป็นที่วางร่างไร้วิญญาณแต่ชายคนนั้นยังไม่พอใจเขาค่อยๆถอดเสื้อผ้าของมาริออกและทำการล่วงละเมิดร่างของเธอ จากนั้นเขาทิ้งร่างของมาริไว้ในพุ่มไม้ในป่าและเก็บเสื้อผ้าของเธอไว้กับตัวเขากลับบ้านเก็บเสื้อผ้าของมาริไว้ในตู้และหยิบวิดีโอลามกจากคอลเลกชันของเขามาดูและชายคนนั้นคือซึโตมุ มิยาซากิ ไม่กี่วันต่อมามิยาซากิกลับไปยังจุดที่เขาทิ้งร่างของมาริเพื่อตรวจสอบว่าไม่มีใครพบร่างของเธอ เมื่อเห็นว่าร่างของมาริยังคงอยู่เหมือนเดิม เขาใช้มีดคมตัดมือและเท้าของเธอออกและนำกลับบ้านเขาห่อชิ้นส่วนเหล่านั้นด้วยเสื้อผ้าของมาริและเก็บไว้ในตู้เป็นเหมือนถ้วยรางวัล แต่ทั้งหมดนี้ยังไม่ทำให้เขาพึงพอใจเขายังส่งกล่องไปให้ครอบครัวของมาริ ซึ่งภายในมีภาพถ่ายของเสื้อผ้าของเธอและกระดูกที่ถูกเผาพร้อมจดหมายที่เขียนว่ามาริกระดูกที่เผาแล้วตรวจสอบหลักฐาน หลายเดือนต่อมาร่างของมาริถูกพบแต่ไม่มีมือและเท้าเมื่อพ่อแม่ของมาริรู้เรื่องนี้พวกเขาพยายามตามหามือและเท้าของลูกสาวแต่เมื่อไม่พบพวกเขาออกทีวีระดับชาติและวิงวอนต่อฆาตกรว่าขอร้องไม่ว่าเธอจะเป็นใครเราไม่ต้องการทำอะไรเธอแค่คืนมือและเท้าของลูกสาวเรามาเพื่อที่เธอจะได้ไปสวรรค์ซึ่งเป็นคำวิงวอนที่สะเทือนใจอย่างแท้จริง การฆ่าเด็กน้อยล่วงละเมิดร่างและเยาะเย้ยพ่อแม่ของเธอทำให้มิยาซากิรู้สึกสนุกและเขาก็เริ่มมองหาเหยื่อรายต่อไป วันที่ 3 ตุลาคม 1988 มาซาโย ชิจิวะเด็กหญิงวัย 7 ขวบกำลังเดินกลับบ้านมิยาซากิเห็นเธอและเสนอให้ไปส่งที่บ้านพร้อมล่อลวงด้วยช็อกโกแลตมาซาโยไม่รู้เจตนาของเขาและขึ้นรถไปแต่เขาไม่ได้ขับไปบ้านของเธอเขาขับไปยังสะพานเดิมที่เขาฆ่ามาริและทำกับมาซาโยเช่นเดียวกับที่ทำกับมาริแต่ครั้งนี้เขาไม่ได้ส่งกล่องไปให้ครอบครัวของเธอเขากลับบ้านและโทรศัพท์ไปหาพ่อแม่ของมาซาโยแต่ไม่พูดอะไรแค่หายใจแรงๆเพื่อยั่วโมโหพวกเขา หลายสัปดาห์ต่อมาวันที่ 12 ธันวาคม 1988 มิยาซากิเห็นเอริกานาบะเด็กหญิงวัย 4 ขวบเขาล่อลวงให้เธอขึ้นรถและพาไปที่ลานจอดรถครั้งนี้เขาไม่เพียงฆ่าและล่วงละเมิดเธอแต่ยังถ่ายภาพอนาจารของเธอก่อน จากนั้นเขาห่อร่างของเอริกะด้วยผ้าปูที่นอนและทิ้งไว้ในลานจอดรถพร้อมส่งจดหมายไปให้ครอบครัวของเธอว่าเอริกาเจ็บคอพักผ่อน หลังจากการตายของเอริกาผู้คนและตำรวจอยู่ในภาวะตื่นตัวสูงสุดพ่อแม่ไม่ยอมให้ลูกๆออกไปไหนตามลำพังไม่ว่าจะเป็นเด็กชายหรือเด็กหญิงตำรวจเพิ่มการลาดตระเวนซึ่งทำให้การลักพาตัวหยุดลงชั่วคราวเป็นเวลา 6 เดือนทุกคนคิดว่าความน่าสะพรึงกลัวนี้จบลงแล้วและเริ่มผ่อนคลายลง แต่แล้ววันที่ 6 มิถุนายน 1989 มิยาซากิล่อลวงอายาโกะโนโมโตะเด็กหญิงวัย 5 ขวบด้วยช็อกโกแลตและพาเธอขึ้นรถเขาถ่ายภาพอนาจารของเธอและฆ่าเธอแต่ครั้งนี้เขาไม่ได้ทิ้งร่างของเธอ เขานำร่างของอายาโกะกลับบ้านและล่วงละเมิดร่างของเธอเป็นเวลา2 วันถ่ายภาพในท่าต่างๆและใช้ร่างของเธอเพื่อความพึงพอใจของตัวเองสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือเขาตัดชิ้นส่วนร่างกายของอายาโกะทิ้งบางส่วนในเมืองและนอกเมืองแต่เก็บบางส่วนไว้เขายังปรุงและกินชิ้นส่วนบางส่วนและดื่มเลือดจากมือที่ถูกตัดของเธอ วันที่ 23 กรกฎาคม 1989 สองพี่น้องกำลังเล่นอยู่ในสวนหน้าบ้านเมื่อรถนิสสันจอดลงมิยาซากิล่อลวงน้องสาวคนเล็กให้ไปกับเขาและพาเธอไปที่สวนสาธารณะใกล้ๆเขาพยายามให้เธอถอดเสื้อผ้าและถ่ายภาพอนาจารของเธอขณะที่เขากำลังถอดเสื้อผ้าตัวเองและถ่ายภาพอยู่นั้นพ่อของเด็กๆมาถึงและชกเขาอย่างแรงมิยาซากิหนีไปในสภาพเปลือยกายตำรวจถูกเรียกตัวมาและเริ่มสืบสวนเมื่อตำรวจเห็นชายที่เดินแปลกๆมุ่งหน้าไปที่รถนิสสันในสภาพเปลือยกายถือเพียงกล้องถ่ายรูปพวกเขารู้ทันทีว่านี่คือคนร้ายมิยาซากิถูกจับกุมและเมื่อตำรวจค้นบ้าน ของเขา พวกเขาพบคอลเลกชันวิดีโอเทปรวมถึงชิ้นส่วนร่างกายของเหยื่อเช่นมือและเท้าของมาริรวมถึงวิดีโอที่เขาบันทึกเองและภาพถ่ายของร่างเด็กๆที่เสียชีวิต เมื่อถูกถามว่าทำไมเขาถึงทำเช่นนี้มิยาซากิบอกว่าเขาคิดว่าตัวเองกำลังทำสิ่งที่ดีและอ้างว่า มนุษย์หนู หรือ Rat Man เป็นคนสั่งให้เขาทำการประเมินจิตเวชระบุว่าเขามีอาการ Dissociative Identity Disorder และโรคจิตเภทแต่ก็พิสูจน์ได้ว่าเขารู้ถึงความรุนแรงของการกระทำของเขาการลงโทษเพียงอย่างเดียวสำหรับอาชญากรรมอันน่าสยดสยองของเขาคือการประหารชีวิตและในวันที่ 17 มิถุนายน 2008 ซึโตมุ มิยาซากิถูกแขวนคอเมื่อมิยาซากิตายเขาอายุ 45 ปีและจนถึงลมหายใจสุดท้ายเขาไม่เคยแสดงความสำนึกผิดต่อการกระทำของเขา เขาไม่เคยขอโทษทางทีวีไม่เคยขอโทษตำรวจหรือขอโทษพ่อแม่ของเหยื่อเขาใช้ชีวิตในคุกอย่างปกติอ่านมังงะดูอนิเมะและเหมือนไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองทำร้ายครอบครัวของเด็กๆเหยื่อเลยเขาเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ของเขาโดยโทษพ่อของเขาสำหรับการกระทำของตัวเองและบอกแม่ให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถยนต์เป็นประจำเพื่อไม่ให้รถเสียคำพูดสุดท้ายของเขาก่อนถูกประหารคือบอกโลกใบนี้ว่าฉันเป็นสุภาพบุรุษผลจากพฤติกรรมของมิยาซากิทำให้ครอบครัวของเขาต้องเผชิญความยากลำบากพ่อของเขาไม่ยอมจ่ายค่าใช้จ่ายในการพิจารณาคดีเพราะเชื่อว่า มันไม่ยุติธรรมต่อครอบครัวของเหยื่อครอบครัวของเขาขายที่ดินและบ้านเพื่อชดเชยให้ครอบครัวเหยื่อและตัดขาดจากมิยาซากิอย่างสิ้นเชิงพ่อของเขาทนแรงกดดันและความอับอายไม่ไหวจนฆ่าตัวตายในปี 1994 ธุรกิจหนังสือพิมพ์ของครอบครัวต้องปิดตัวลงพี่น้องของเขาต้องลาออกจากงานและต้องหลบซ่อนตัวจากสังคม มิยาซากิถูกเรียกว่าฆาตกรโอตาคุเพราะความหมกมุ่นในอนิเมะและมังงะซึ่งทำให้คนที่ชื่นชอบอนิเมะถูกมองในแง่ลบมานานหลายปี แต่เราทุกคนรู้ว่านั่นไม่เป็นความจริงซึโตมุ มิยาซากิเป็นเพียงฆาตกรต่องที่บังเอิญชอบอนิเมะการกระทำของเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมอนิเมะหรือมุมมองสุดโต่งใดๆเขาเป็นอาชญากรที่ป่วยและบิดเบี้ยวซึ่งทำทุกอย่างเพื่อสนองความต้องการของตัวเองโดยไม่สนใจความรู้สึกของผู้อื่น และนี่คือเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวของฆาตกรโอคุที่จบลงตรงนี้ถ้าคุณชอบดูสารคดีอาชญากรรมจริงอย่าลืมกดติดตามช่องของฉันเพราะนี่คือสิ่งที่ฉันทำและหวังว่าทุกคนจะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงดูแลคนที่คุณรักให้ดีและพบกันใหม่เร็วๆนี้สวัสดีค่ะ